อ่ะมันเลยครับได้เวลาแล้วครับ ได้เวลาสาธิตเพิ่นสิมา Audition ครับขึ้นรถแห่คุยเสียครับ <laughs> โอ้ย อ่ะเอาสองเพียงแล้วสาธิตเนาะเอามามาสาธิตมา
มามา
หนึ่งสองเอา
เ
เจ้า
ดี๋ยว
เอาสุดไหม
สุดก็ได้แล้วเนี่ย
มาเลยโอ้แต่สุดกูไก่พานอ่ะสาธิต ผ่าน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 
สุดไปบ้าง
โอ้ยแหมพระเอกดาวรุ่งดาวดวงใหม่ครับ สาธิตน้อยเสียงเสน่ห์ครับมาแล้วครับมาแล้ว เอ๊ะมาสุดไหม สุด เดือบหยาบๆเลยวะ โอ้มีขอดเพชร โอ้ยเจ๋วเถอะวะอ่ะ
เดี๋ยว
เอาเพียงไหนบ้านแล้วดูพี่กระถาว่าไงผมยกปัวทะเลทาอยู่นะ
บัตรครับลูกพี่บัตรครับ
ได้หางให้เหรอได้หางให้เหรอ
ไม่ห่างเลย
ได้หางให้เหรอ ได้หางแล้วมาฟังมันเนี่ยเอา เพลงไหนโอลอนอมึงเอาโอลอนอมึงเอามาล่ำมึงโอลอนอมึง
โอ้ละ
โอ้ยมันคือไหลเสียงลูกข้อ15ชั้นเลยวะโอ้ยเจ้าเจ้าเจ้า
โอ้ ลูกพ่อเนี่ย
โอ้ยได้ลูกข้อไหม
โอ้ ลูกอะ
นี่เราจะมาขามุนชิดคำสวย ลูกข้อ18ชั้น ไหลหลวงไหลหลวงเลยวะ ไม่รอดดีๆครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอา
ลองไหมเอาลองไหม
ลอง
เออ น้อยแล้วคนดูพี่
เอาลองไหม
ลูกพี่ยกมือทะเลอยู่คน
เยี่ยมลูกพี่วะ เดี๋ยว เอาแล้วนอนไปดู
โอ้ละ
ได้
โอ้ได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 ้โอ้นอผ่านแล้ว
ผ่านมาดิ
โอ้นอผ่านผ่านโอ้นอผ่านโอ้ผ่านทะเลยยกโปทะเลอยู่คน
ผ่านเอา
โอ้
โอ้
สาธิตเราลุ่งดวงใหม่ครับมาประดับวงการ รถแห่ครับ เอาเพลงไหนอีก
เพลงไหนอีก
มาล่ำผ่านแล้วมาล่ำเลย
ตั้งใจพี่เบิ้งพี่ มาละมาแล้วเพลงไหนอีก
นี่ก่อนกำไม่จะรอเลยวะ ไม่สายความ
เพลงหยัง มา
คุณดีเบล
เนี่ย
เอาเดี๋ยว
คุณจีเบลกับมาเลยฮะ
งูมันเลื้อยเข้ามาที่แอว
โอ้ยมาทานดีๆเลย
เดี๋ยว
ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยขออยู่หน้าเวทีผมเสีย ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว
เอาดู
ลองช่วยกันแล้ว
ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว
โอ้ย เป็นเวทีสุดยอด
ขอเสียงเลยครับ
นี่
นี
ยินดี
่ ตัว
ตบมือต้อนรับแห่
เจ้า โอ้ยมาทานมาทาน
เฮ้ย
โอ้ เอาเดี๋ยว
เอา
เอา ฟอนมึงซื้อไม่ให้เอาไม่มาก่อน เอาตัวสเต็ปเดี๋ยววันฟอนจะได้
สู้ได้ป่ะนี่
ลูกแพร่ไม่ไทยนะ
ท่าได้ป่ะนี่มันผ่านได้เสียง
เสียงฟันเอาสเต็ปบัน
เรียบ
สเต็ปฟอนการฟอนลูกแพร่ไม่ไทยแบบ
เอาบ่กันนะ
เอาห้องคนนี้เอาเพลงห้องคนนี้เอา
อันนี้อ่ะ
ยกขึ้นยกมือให้ท่าฟอนมึง
ก่อนมึงฟังมึงกันนะ
แต่แต่แต่แรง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 แต่แรงแรงแรงจึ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 งเอาฟอนทำไมดิ เลี้ยมันกันกินกันดิฟอนทำไมดิ โอ้ยมีเพลงเปิดเพลงเอาดิบๆเนี่ยนะ
เออ มีท่าอื่นบ่ท่าเต้นท่าขอเสียง
โอ้
FC แฟนคลับมีบ่ มีบ่
แน่นอนดีวะ ผ่านจะหรอกให้ผ่านจะหรอก
อืม แล้วเต้นบ่
เต้นเลยมาเลย สาธิตกองจองครับนักร้องดาวรุ่งดวงใหม่ประดับวงการรถแห่ครับค่า FC พอได้อยากได้สาธิตไปขึ้นรถแห่ติดต่อมาเลยนะผมนะครับเด้อ ครับจากค่ายคุยเสียครับรับรองครับมวนกรุ๊ปครับ อย่าไปไล่กวาดนักร้องผู้หญิงทั้งรถอยู่กว่านี่มันจะได้ห้องว่าเพลงมั่วๆนี่
<laughs>
ใส่สีเว้ย ใส่สีไปวางเพลงอยู่ตัวจะเห็นผู้สาวเต้นหน้ารถแห่ก็จะปีนลงมาให้หรอ
เออ
ถิ่มไม่นะห้วยห้วยห้วย
อะไรเด้
ปีนรถลงมันไป ห้องเพียงต้องสามีห้าง งัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดเป็นสิ่งได้
อืม
สนใจติดต่อได้นะครับ จากทางค่ายครับก้อยเสียงได้กว่ากับสาธิตแต่ตำ เสียงมหาเสน่ห์รับแล้วผ่านอยู่
เอารับเราบ่นี่ รถแห่รับเราบ่นี่
รับแล้วนะครับ
เอ๊ะว่านี่ขึ้นคอนเสิร์ตวันที่20นี่
เนี่ยรับแต่โอ
โอ้
รับแต่โอละนอคนได้ยังไงโอ้ยถึกใจได้โอละนอ
รับแล้วนะครับ
โอละนอเอาอีกสักรอบก็ได้
ลูกพ่อ
พ่อแม่เอาอย่างว่าโซ่หลข้อโอละนอมึง
โอ้แล้วนอดู โอ้แล้วนอกัน
โอ้
โอ้ยเจียวผ่านนะครับพี่น้องอันช่วยกันพิจารณานะครับเด้อ
อืม
มาฟังเสียงสาธิตโอละนอครับว่าสิผ่านบ่แต่ว่า อันได้ห่างคนยกโป้ให้นะครับผ่านมาสั่นจะได้ขึ้นคอนเสิร์ตวันที่20อยู่บ้านนาโพ
อืม
ขึ้นกับบักปากหน่อยขึ้นกับมุกกันเจอน้องนุ่นทัตพรก็จะขึ้นประกบไปได้เลย
อืม สาธิตเลยบ่บัดนี้
ประกบสาธิตแล้วนักร้องดังเนี่ย
สิบ่ได้ไปเปรียบแก้ป้ายใหม่บ่เอารูปสาธิตใส่พร้อมดิ
ว่าลูกสาธิตใจน้ำเดี๋ยว สุดนี่เดี๋ยวว่าถ่ายรูปจะมาเนี่ยถ่ายรูปจะไปลงกัน
ไปรูปนี้นี่ได้ใช่รูปนี้เอาไปลงป้ายนี่
ก็ลงไฟเลย
นี่มันเยี่ยม
โอ้ย เจ๋ว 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 ในห้างรับแล้วผมยกโป้แล้วคุณ มาทานดีๆ อ่ะ ฝากกับพี่กับน้องไว้ด้วยครับเด้อ สาธิต ไตตำ นักร้อง ลาวลงใหม่ประดับรถแห่ครับ เสียงมหาเสน่ห์ ลูกคอ 18 ชั้น มาทานดีๆ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเด้อ มีหยังก็ติดต่อ มา มีหยังก็ติด
ฝากต้องไว้เดีย นนแฮไว้เดียแล้วนะครับพี่น้อง
จิมมี่มงคลนำแน่
จิมมี่มงคลนำ
เจียวหัก
แสนก็กล้วยนะ
เออ
เจ๋ว
เจ๋ว เจ๋ว เจ๋ว นะครับ
สวัสดีครับ
นักร้องเข้ามา โอ้ย เมื่อยนำ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อาทิตย์ไทยตำ
เดือนเนาะ
ไม่งั้นตอนแรกอยู่บ่ ไปรับอยู่ไส ไปรับอยู่ไส ผมบกบ่ โอ้ ตายแล้ว งานแรกได้ผมบกบ่เนี่ย เอามาเลยครับ เอ็มซี
เปิดตัวเลย
เปิดตัวอยู่ผมบก เอ๊ะ เหมือนเขาจ้างไปบ่ ฮันละ ไปดูหลายจิล่ะ เขาจ้างไปเลย ไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่โฮมบกครับ นี่ มาแรก มาแรก เจ๋ว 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 ไป ไปโฮมบกเข้าบ้านนี่ เขาตั้งเวทีถ่าแล้วบ้านนี่ ครับผม คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปม้วนนะฮะครับ เทือนๆ ครับ สองเลยครับ มันยังทางก็ลงโหลด ม้วนอย่างเดียว
อยากได้สาระไปห้องสมุด
เฮ้ย
ลูกสวนนี้ไม่กระตินกู
แล้ว จั่ว ดู เผ็ด มาทาน ไป